มาช่วงนี้ก็อู้ตายแล้ว โครงการดีๆค่ะโครงการ
อะไรจ๊ะ
Star อาสา
อ่า
นะคะ คือน้องๆเดอะสตาร์เนี่ยเขาจะแบบว่าอาสาไปทำความดีกันนะจ๊ะ
จ้ะ อืม
เอาวันนี้เราจะไปติดตามกันนะคะ มีน้องดิวอรุณพงศ์นะคะ น้อง CanAtirut น้องแอปเปิลนะคะ แล้วก็มี น้องตุมตามยุทธนา แล้วก็แฟนคลับของน้องตุมตามอีกประมาณ 8 คนนะคะ
ไปไหนอ่ะ
ไปทำกิจกรรมที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า สลักพระ หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยสะดองนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ขอบคุณมากที่แก้ให้นะจ๊ะอู้กิจกรรมมากมายไปทำอะไรรู้ไหม ไปทำโป่งดินเทียม
เป็นยังไงอ่ะ
โป่งดินนี่ก็คือเป็นแบบว่าเป็นดินที่มีแร่ธาตุให้สัตว์เนี่ยมากินทุกวันนี้ดินแบบว่าไม่ค่อยมีดินแห้งๆไม่ค่อยมีแร่ธาตุอะไร
เหรอ
คือธรรมดาโป่งดินเนี่ยมันจะอยู่แถวๆแบบพวกตีนแม่น้ำที่เขาจะซัดเอาพวกแร่ธาตุมาใช่
อ๋อพวกสารอาหาร
แต่ทีนี้เราไปทำกันตรงนั้น ก็ต้องแบบนี้เลยฮะ ไปทุบแร่ธาตุนะคะผสมกับดินแล้วโรยเกลือ ต่างๆนานานี่กรรมวิธีแล้วก็ให้สัตว์น้อยใหญ่ในป่าเนี่ยได้มากินกัน โอ้โหน้องตูมตามของเรานะคะ คว้างไม้แล้วมาจับจอบจับเสียมนี่ก็เข้าท่าดีเหมือนกัน
มันใช่เหรอเข้ากันนะ
น้องแคร์มันไม่ได้กินนะลูกมันกินไม่ได้นะจ๊ะ
มีคนกินเป็นชิมเป็นชิม
กินได้เหรอคะ อ๋อ
น้องแคนนั่งกินอยู่ตรงนั้นจนอิ่มแล้ว
ใช่ทำไว้ให้สัตว์ไม่ได้กินน้องแคนแย่งเขากินนะ
ไม่ อุ้ตายแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้เห็นไหมล่ะ
อะไรอ่ะ อะไร
พังเห็นไหม
เหรอเขามาชิมแล้วเหรอ
เขามาชิมโป่งแล้วมาชิมโป่งดิน
เร็วจังเลย
น้องแคนพาพังมาชิมโป่งดินแล้วเมื่อกี้ว่าโอเคกินได้
อะไร โอ้ยขาจังเลย
แล้วก็นอกจากไปทำโป่งดินเทียมแล้วนะเขาก็ยังไปสร้างฝายชะลอน้ำด้วยนะคะ
เหรอ
ก็กั้นเอาไว้อย่างที่เราก็ทราบดีแหละว่ามันก็จะกั้นไม่ให้น้ำแบบไหลลงมาเร็วมากขึ้นใช่ไหมมันก็จะไปเป็นแบบน้ำปงน้ำป่าอะไรแบบนี้ไงแต่ทีนี้กั้นเอาไว้
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรอันนี้
อันนี้ก็ล่าเริงนะคะเล่นน้ำกับหนุ่มๆเล่นน้ำกับน้องตุมตาม
เสร็จแล้วเล่นใช่ไหมคะ
happy นะคะ และนี่ก็ไปเรียกว่าไปปลูกต้นกล้าปลูกต้นไม้นะคะเราก็เอาต้นกล้าเพราะว่าตัดไม้เยอะเราก็ต้องปลูกทดแทนนะจ๊ะน้องๆเราก็ไปทำกันโอ้โหน้องๆเหล่านี้แบบว่าเต็มกำลังมากเลยนะทำงานทั้งวันแล้วต้องมา entertain อีกนะ ร้องเพลงกันนะคะ โอ้โห พลังเหลือล้นจริงๆเลย
น่าชื่นใจเนาะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะอยากจะชมเต็มๆนะคะสำหรับ Star อาสานี่นะคะก็ติดตามกันได้ในตามติดชีวิตดาววันนี้เขาก็ออกตอนแรกไปแล้วเดี๋ยวก็ตามติดกันตอน2ด้วย
ได้พรุ่งนี้เหรอ
ใช่พรุ่งนี้นะคะ5 โมงเนาะทางช่อง Act Channel ของเรานะจ๊ะนี่พิธีก่รคนเก่งน้องแขก
ใช โอ้เลิศจังเลยอ่ะโอ้ยได้ความรู้ด้วยขอบคุณมากๆอืม
นะจ๊ะ เอามาให้ทำกันบอกว่าสนุกมากๆแบบว่าร้อนแบบแดดมันก็ร้อนนะแต่บอกว่ามันสบายมากมันสนุกมาก
อืม
นะคะ
อ่ะ